อ่ะพูดด้วยสิ ผมชื่อ
แรงกูดงที่ก
มีความสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
เล่นของเล่น
เล่นของเล่น เช่น
ลาปากกาเล่นไปปัด
อืม ได้มายังไงครับพัดอันเนี้ย
มาอย่างนี้
ใครให้มาครับ
กันอื่นอ่ะ
คนอื่น
แต่จีดแต่ที่ตอง
สองกล้องอะสิ
ไอ้ยังไม่ตกอ่ะไม่ตก
สอง
ทำไมมันตังอ่ะ
หืม
ทำไมมันตัง
อ้าวก็มันตกสูงอะลูก
ปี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  อ่าแต่ดังแต่ดัง
อ้าวอยากให้ดูนานๆหรือเปล่าล่ะ
ดูนอน
จะได้ทำตาหวานดิ เดี๋ยวมันจะตกโต๊ะ เออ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 
เดี๋ยวแล้ว
แม่หน้าเปรี้ยวแล้ว
เดี๋ยวแล้ว